สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนรักนักการเกษตรครับวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนมาติดตามผลการทำงานของ3เกลอเวอร์แพนนวัตกรรมใหม่ซึ่งประกอบไปด้วยเวอร์แพนอะมิโนเวอร์แพนไคโตซานโอลิโกแซคคาไรด์ใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจและสารปรับปรุงดินตราหญิงเกษตรครับซึ่งทำให้เกษตรกรทั่วไทยนั้นลืมตาอ้าปากได้วันนี้ผมมาติดตามสวนนะครับทุเรียนหมอนทองที่หมู่ 5 บ้าน
บ้านชะมวง
ชำม่วงตำบลชำอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษที่นี่ครับเขามีที่ปลูกทุเรียนพันหมอนทองนะครับ8ไร่ก็แบ่งเป็น192ต้นทุเรียนอายุ5ปี8เดือนและสำคัญครับเขาก็มีอีกอายุ3ปีกับ9เดือนครับซึ่งก็อยู่ใกล้ๆกัน88ต้นแต่วันนี้เราจะมาดูกันครับเธอนั้นได้ปลูกทุเรียนอายุ5ปีตอนที่เธอรู้จักกับคู่หูน่ะเธอรู้จักตอนที่อายุทุเรียน4ปีแล้วก็ใช้ในการดูแลบำรุงรักษาต้นโทรมใบต่างๆไม่เป็นไปดั่งใจเธอก็ไปปรึกษาคนข้างบ้านปรากฏว่าเขาแนะนำให้ใช้คู่หูมหัศจรรย์เธอก็ใช้มาโดยตลอดแก้ไขปัญหาทั้งกิ่งที่มันเล็กให้อวบขึ้นแล้วที่สำคัญครับใบงามเธอสังเกตได้จากการใช้ไปเป็นระยะเวลา1เดือนหลังจากนั้นครับเธอบอกว่าเมื่อตุลาคมที่ผ่านมาปี 2567 เธอเริ่มมารู้จักกับนวัตกรรมใหม่ของ3เกลอเวอร์แพนเธอบอกว่าโอ้โหใช้แล้วดอกของเธอมาเต็มต้นที่สำคัญครับเธอปลื้มใจมากเลยจากเคยได้500กว่าลูกเมื่อปีที่แล้วนะครับปีนี้เธอบอกว่านับไม่ถ้วนเลยเพราะดอกออกขนาดนี้หัวใจของเธอพองโตมารู้จักเจ้าของสวนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหแนะนำมันหน่อยเถอะครับว่าชื่อเรียงเสียงไรครับ
ชื่อเจี๊ยบจันจรต้นงอค่ะ อยู่บ้านชำม่วง ตำบลชำ อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษค่ะ
ผมขออนุญาตในฐานะที่วันนี้มาเยี่ยมเยียนกันถึงที่นี่ได้ใช้คู่หูมหัศจรรย์เนี่ยนะครับใช้3เกลอเลยไหมครับ
ใช้สามเกลอค่ะ
3 เกลอเลยนะ
ใช่ค่ะ
ทั้งเวอร์แพนนะครับทั้ง
แล้วก็ปุ๋ยหญิงเกษตร
ปุ๋ยเกษตรด้วยและก็ไคโตซานด้วยนะครับเรารู้จักโดยการแนะนำของใครครับ
ใช่ จากเพื่อนบ้านค่ะเพราะว่าค่ะ
เพื่อนบ้านนะ
เห็นของเขาสวยแล้วก็เป็นดอกต้นนี้จะสวยเหมือนกันค่ะ
ครับ เราก็มันมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับต้นไม้ของเราครับ
ช่วงนั้นจะใช้สารเคมีเยอะนะคะ ช่วงนั้น แล้วก็ต้นมันจะไม่โต ต้นจะโทรม แล้วใบมันก็จะไม่เขียวไม่แบบมันไม่สวยนะคะ ใบออกเหลืองๆ เพราะว่าเราจะใช้ส่วนมากจะเน้นเคมีเยอะค่ะ ช่วงนั้น
สิ่งที่เราอุตส่าห์ทนุถนอมมาจะไม่เกิดประโยชน์กับเราไม่มีผลผลิตให้กับเราถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
พอเริ่มนำมาใช้ตอนนั้นพอนำมาใช้แล้วเห็นการเปลี่ยนแปลงเราใช้ไปกี่ครั้งกี่วันเนี่ยครับเห็นการเปลี่ยนแปลง
ช่วงนั้นเอามาใช้นะคะ ประมาณ1เดือนค่ะ แล้วก็ประมาณ1เดือนก็มาดูยอดจะออกมาค่ะ ยอดจะแตกดี แล้วก็ใบจะเขียวค่ะ แล้วต้นนี้มันจะขยายขึ้นมาค่ะ
ต้นมันขยายเรารู้ได้ไงว่าต้นมันขยายเราสังเกตจากอะไรครับ
ใช่ค่ะ สังเกตที่มันเป็นรอยแตกออกมา เพราะว่าช่วงที่ยังไม่ใช้มันจะไม่มีรอยแตก กิ่งพวกต้นอะไรมันจะไม่อวบ
ก็หมายความว่าเซลล์ของเขาเริ่มขยาย
ใช่ค่ะ
เซลล์ต้นว่าเซลล์กิ่งก้านสาขากำลังขยายและเราก็ดูแลบำรุงรักษามาถูกไหมครับมันได้ออกลูกออกผลให้เราได้เห็นไหมครับ
เห็นค่ะ เพราะว่าปีที่แล้วนะคะ ปีช่วงที่ใช้น่ะ แต่จะยังไม่ได้ใช้เต็มที่นะคะ เพราะว่าลองผิดลองถูก ก็ยังลองดูว่ามันจะดีจริงไหมเห็นเขาใช้แล้วก็บอกว่ามันดีจริงแบบนี้ค่ะแล้วก็ตัดสินใจใช้ดูค่ะทั้งปุ๋ยหญิงเกษตรนะคะแล้วก็ชุดคู่หูตัวนี้ด้วยค่ะ
โอ้ ครับแต่สิ่งที่ตอบโจทย์เราคือผลผลิตถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
ในปีที่เราใช้มาประมาณสักเกือบปีก็ว่าได้ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
เราได้รับผลผลิตมาสักกี่ตันกันทีเดียวครับ
ปีที่แล้วนี่ก็คือมันจะไม่เป็นทุกต้นนะคะที่ได้ก็คือประมาณ500กว่าลูกนะคะ
500 กว่าลูกใน192ต้นนี่นะลักษณะของผลมันเป็นยังไงครับ
ค่ะ ลูกจะสวยนะคะมันจะไม่เป็นเข้แล้วก็เปลือกมันจะไม่หนาค่ะ
ถูกใจเรา
ใช่ค่ะเพราะว่าเพื่อนบ้านเขาบอกว่าถ้าทุเรียนปีแรกมันจะเป็นเข้เปลือกหนา
เปลือกหนาทรงไม่สวย
ทรงไม่สวย
ทรงเหมือนไอ้เข้นะฮะบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวแล้วก็
ใช่ค่ะ แล้วก็เนื้อมันจะแบบกรอบด้วยค่ะตัวนี้เนื้อแน่น
เนื้อแน่น
ใช่ค่ะเพราะว่าจะพ่นลูกช่วงนั้นจะพ่นลูกเยอะ
พ่นไปที่ลูกด้วยน้ำหนักของลูกล่ะครับเป็นยังไง
น้ำหนักนี่มันจะไม่เบานะคะรู้สึกว่าน้ำหนักนี่จะดี
กี่กิโลต่อลูกประมาณครับ
ที่สวนนี้นะคะก็คือมันจะเป็นบางต้นบางต้นก็จะลูกใหญ่ประมาณ3กิโลกว่าก็มี4กิโลก็มีค่ะ
ครับ ก็ถือว่าถูกใจเราสิครับ
ใช่ค่ะ
เป็นมาตรฐานของ3โล4 โล5โลถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
รสชาติเป็นไงครับ
รสชาตินี่จะหวานกรอบค่ะ
อ๋อเหรอฮะหวานกรอบสีของเนื้อทุเรียน
ใช่ค่ะ นี่สีของเนื้อจะออกเหลืองเข้ม
โอ้ก็
เนื้อดี
เป็นทุเรียนภูเขาไฟเลย
ใช่ค่ะเป็นทุเรียนแบบเนื้อภูเขาไฟเลยค่ะ
เนื้อภูเขาไฟน่าชื่นใจนะครับตรงตามสายพันธุ์ตรงความรู้สึกของพี่น้องที่อยากจะมาเที่ยวศรีสะเกษเลย
ค่ะ ค่ะ
ได้รับทานทุเรียนที่เรียกกันว่าทุเรียนภูเขาไฟขนาดนี้บริษัท World Class Innovation ก็ได้เพิ่มนวัตกรรมใหม่นะครับ3เกลอเวอร์แพนตัวนี้ 3เกลอเวอร์แพนนวัตกรรมใหม่เนี่ยเราได้นำมาใช้หรือยังครับ
ค่ะ เอามาใช้แล้วใช่ค่ะ
ละลายไวนะครับแล้วก็เห็นผลทันใจเลย
ค่ะ ช่วงนั้นจะฉีดที่พื้นดินด้วยค่ะค่ะ
และก็ใช้หญิงเกษตรด้วย
ใช่ค่ะ
บำรุงต้นด้วยแล้วก็จะต้องทำดอกด้วยถูกไหมครับเราใช้ในการทำดอกอย่างไรครับ
คือจะฉีดใต้ท้องกิ่งนะคะไคโตซานกับ
ชุดใหม่สูตรใหม่นี้นะ
ใช่ค่ะสูตรใหม่ตัวนี้เลยค่ะค่ะ
ครับ ครับ แล้วเกิดปรากฏการณ์อะไรกับเราครับ
ดอกจะออกมาทุกกิ่งออกมาแบบเยอะมากค่ะแล้วก็ดอกจะสมบูรณ์ด้วยค่ะ
วันนี้ออกทุกกิ่งจริงนะครับที่เราสังเกตเข้าไปดูเนี่ยออกทุกกิ่งแล้วก็ทุกต้นเลยก็ว่าได้นะครับถ้า
ค่ะ ค่ะแล้วก็ที่ใช้ตัวนี้รู้สึกว่าต้นไม่โทรมค่ะใบก็ยังเขียวสวยอยู่รู้สึกว่าพอเพียงแล้วก็ภูมิใจในตัวนี้ค่ะเปิดใจลองใช้ดูนะคะ
ผมถามนิดนึงนะครับพอมีผลิตภัณฑ์ที่ดีเนี่ยเมื่อก่อนเราใช้เคมีมาเป็นระยะเวลาตั้ง4
ค่ะ
ปีไอ้4 ปีที่ผ่านมานั้นนะเราใช้เกี่ยวกับเรื่องสารที่เป็นบำรุงดูแลรักษาต้นพืชเนี่ยเราใช้ไปเยอะไหมครับสมัยนั้น
ใช้เยอะค่ะถือว่าประมาณ 90% ก็ได้ค่ะจากรายจ่าย
จากรายจ่ายทั้งหมดอ่ะ
ค่าจ้างจากรายจ่ายใช่ค่ะ
ไอ้ส่วนของสารบำรุงต้นพืชเนี่ยนะที่เป็นเคมีเนี่ย
ใช่ค่ะทั้งยาทั้งปุ๋ยอะไรแบบนี้เพราะว่าจะส่วนมากจะเน้นเคมีช่วงนั้นที่ยังไม่รู้จักตัวนี้นะคะ
โอ้เราใช้ 90% เลยนะครับ
ใช่
รายจ่ายของเราสมมติเรามีเงิน100เราเก็บเหลือ10
แบบเยอะ
บาทเอง แต่ใส่ไปที่ต้นไม้ 90 บาท ปัจจุบันหลังจากที่หันมาใช้สามเกลอเวอร์แพนนวัตกรรมใหม่ เราลดค่าใช้จ่ายจาก 90% ลดลงไปไหมครับ
ลดค่ะถือว่าน่าจะประมาณ 50% ได้ค่ะเพราะว่าลดต้นทุนได้เยอะมากเลยค่ะ
ตอนนี้เรา เลยครับลดไปครึ่งหนึ่งเลยจากเคยใช้
ค่ะ
90 ไปเหลือ 50 ก็หมายความว่าเราประหยัดเงินไปอีก 40 ถูกไหมครับคิดเป็น100
ค่ะ
บาทก็คือประหยัดเงินไปตั้ง 40 บาทจากการใช้เราใช้แค่
ใช่ค่ะ
50 บาท เหลือเงินเก็บตั้งเป็น 50 บาทเหมือนกันอะถูกไหมครับหลังจากที่เราใช้มาอย่างนั้น
ค่ะ
ก็ถือว่าพลังใจตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญ เพราะการเกษตรมันก็คือหัวใจสำคัญคือต้องลดต้นทุนถูกไหมครับแล้วก็ไปเพิ่มความงดงามทางผลผลิต
ใบสวยดอกสวยแล้วก็ดอกไม่ร่วงค่ะ
อ๋อ
ดอกนี้จะสมบูรณ์นะคะ
ดอกไม่ร่วงด้วย
ใช่ค่ะ
โอ้โหนี่เติมตอนท้ายว่าดอกไม่ร่วงหัวใจสำคัญนะครับสำคัญที่สุดนะครับก็คืออยากจะให้เพิ่มความมั่นใจตรงนี้กับเกษตรกรโดยขีดเส้นใต้ให้กับพลังนักการเกษตรที่ปลูกทุเรียนเหมือนกับเราโดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษครับเรียนเชิญครับ
ดอกไม่ร่วง ค่ะ สมาชิกท่านใดที่ยังไม่เคยใช้หรือว่าเพื่อนบ้านหรือว่าจังหวัดอื่นนะคะที่ยังไม่เคยใช้ก็ลองเปิดใจใช้ดูนะคะเพราะว่าเท่าที่ใช้มาตั้งแต่ปีที่แล้วตั้งแต่บำรุงต้นนะคะทำให้ต้นสวยต้นอวบแล้วก็ใบนี้ก็จะเขียวสวยค่ะใบมันแล้วก็อยากให้เปิดใจใช้ดูเพราะว่าใช้มานี่คือให้คะแนน 100% เลยค่ะ
โอ้โห
กับคะแนนตัวนี้
ครับผม
<laughs> ค่ะกับชุดนี้นะคะคู่หูเวอร์แพนเนี่ยค่ะ
เต็มร้อยอย่างนี้ครับก็จะมักจะมีผู้ที่จะทำเทียมเลียนแบบโดยไม่สงสารเกษตรกร ซึ่งทุกคนนั้นเขามั่นใจกับผลิตภัณฑ์แบบนี้ World Class Innovation แต่ท่านทั้งหลายครับที่กำลังทำเทียมเลียนแบบก็เท่ากับว่าทำร้ายเกษตรกร ขอเถอะครับถ้าทำก็ไปทำอย่างอื่นที่ไม่ทำร้ายเกษตรกร ซึ่งเป็นกระดูกสันหลังสำคัญของประเทศชาติในการทำให้ผลผลิตของเขานั้นเต็มเม็ดเต็มหน่วยและที่สำคัญครับเงินทองทุกบาททุกสตางค์ของเกษตรกรเต็มไปด้วยหยาดเหงื่อแห่งความเจ็บปวดนะครับถ้าท่านทำร้ายเขาอย่างนั้นได้การใช้ของจริงอย่าไปใช้ของเทียมเลียนแบบเลยอันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนก็ขออนุญาตเตือนกันไว้นะครับ
รวยรวยรวย ไปได้สวยรู้ใจเกษตรอะปังปังปังอะไม่เคยพลาด ต้องวาวคลาสตราหญิงเกษตร